สามองค์ประกอบสำคัญค่ะในการออกแบบการจัดการเรียนรู้มีอะไรบ้างมาฟังกันสามองค์ประกอบที่เราจะมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่กล่าวถึงเมื่อตอนต้นนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งค่ะการกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้นะคะ ว่าต้องการให้ผู้เรียนเกิดอะไร องค์ประกอบที่สองค่ะเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ เราจะจัดการเรียนรู้อย่างไรให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และองค์ประกอบที่สามค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้เรียนของเราเกิดการเรียนรู้แล้ว นั่นก็คือการวัดผลและประเมินผล ซึ่งรายละเอียดแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรมาฟังทีมงานพวกเราอธิบายกันค่ะ
การวิเคราะห์ตัวชี้วัดนะคะ เริ่มจากการศึกษาตัวชี้วัดว่าตัวชี้วัดใดเป็นตัวชี้วัดปลายทางหรือตัวชี้วัดใดเป็นตัวชี้วัดระหว่างทางนะคะ โดยการศึกษาจากคู่มือหรือแนวทางที่กำหนดมาแล้วนั้นนะคะ มาหาคำสำคัญ ซึ่งคำสำคัญในตัวชี้วัดจะเป็นเชิงพฤติกรรมและคำกริยาของนักเรียนนะคะ แล้วก็นำคำสำคัญเหล่านั้นมาออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ ในลักษณะของ Active Learning ค่ะ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ซึ่งเราก็วิเคราะห์ตัวชี้วัดปลายทาง ตัวชี้วัดระหว่างทาง แล้วก็สังเกตคำดูคำสำคัญ ซึ่งคำสำคัญเนี่ยก็จะเป็นคำที่แสดงพฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ แล้วนำมาจัดเป็นจัดทำเป็นวัตถุประสงค์ ด้านความรู้ด้านกระบวนการทักษะด้านคุณลักษณะ และมาออกแบบวิธีการจัดการเรียนรู้โดย ให้มีครอบคลุมของจุดประสงค์ที่ได้ทำนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการวัดและประเมินผลก็หาวิธีวัดประเมินผลเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างเครื่องมือที่มีความสอดคล้องกัน ทั้งสามส่วนก็จะมีความสอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดประสงค์ เรื่องของกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็การสร้างเครื่องมือนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นภาระงานชิ้นงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ หรือนำไปใช้กับคุณครูได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ
สำหรับในเรื่องของแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้นะคะ concept หลักๆเลยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสาม สามตัว ในแนวในการวัดและประเมินเนี่ยคือเราจะ ต้องรู้ว่าเราจะประเมินอะไร เราจะประเมินอย่างไรและเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการประเมินสำหรับในประเด็นที่บอกว่าเราจะประเมินอะไรเนี่ย เราก็ไปดูตาม เค พี เอ นะคะว่าหรือพุทธิพิสัยทักษะพิสัยจิตพิสัยแล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ สมรรถนะนั่นเองนะคะ competency แล้วก็หลังจากนั้นเราจะประเมิน อย่างไรประเมินอย่างไรโดยอาจจะมีวิธีการประเมินที่หลากหลายนะคะประเด็นที่เราจับได้เนี่ยท่านวิทยากรให้ความรู้กับเราว่าการประเมินนี่อาจจะประเมินแบบสังเกตก็ได้ประเมินแบบ ทดสอบประเมินชิ้นงานหรือว่าเชิงประจักษ์ถึงสภาพจริงนะคะอชอบอยู่หนึ่งอย่างตรงที่ท่านวิทยากรให้เราดูภาพภาพสุดท้ายก่อนที่จะจบการอบรมก็คือว่าในการประเมินนักเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้เครื่องมือหนึ่ง หนึ่งเครื่องมือแล้วประเมินได้ทุกคนประเมินได้ทุกวิชาอย่างเช่นที่วิทยากรยกตัวอย่างเนี่ยชอบมากเลยในภาพนี้นะคะไม่ใช่เราจะทดสอบให้ปีนต้นไม้ ปลาก็ต้องปีนได้ เสือก็ต้องปีนได้ ช้างก็ต้องปีนได้ ลิงก็ต้องปีนได้ ซึ่งโดยธรรมชาติของทุกคนก็เปรียบเสมือนกับเด็กนะคะ คุณครูเนี่ยออกแบบเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณครู จะเอาเครื่องมือที่ไปวัดว่าการปีนต้นไม้เนี่ยช้างเขาก็ไม่สามารถทำได้หรอก วัดเท่าไหร่เด็กคนนี้ก็ตกไปตลอดชีพตลอดกาลเพราะฉะนั้นเครื่องมือมันก็ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของเด็กและสุดท้ายนะคะเราจะใช้เครื่องมืออะไร เราใช้วิธีการใดเราก็ใช้เครื่องมือนั้น อย่างเช่นว่าเรา วัดโดยการสังเกตเราก็ใช้แบบสังเกต เราสัมภาษณ์ก็ใช้แบบสัมภาษณ์ และมีประเด็นนิดนึงว่าเครื่องมือเนี่ยค่ะ เวลาคุณครูใช้ประเมินเด็กเนี่ย ถ้าคุณครูจะคิดเกณฑ์รูบริกนะคะ เหมาะสำหรับ ในการวัดระดับคุณภาพ ไม่เหมาะสำหรับข้อสอบปรนัย ตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าตัวเองได้ภูมิรู้เยอะจากท่านวิทยากรขอบคุณมากค่ะ